ครับ สวัสดีครับ กลางนาครับผม ช่วงบ่าย ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย ของวันที่ 22 เมษายนนะครับ 2563 นะครับ ก็นี่แหละครับ บรรทุกขี้วัว หรืออุจจาระวัว มาใส่ในนานะครับ นาแปลงนา ที่บ้านนะครับ อำเภอพรานกระต่าย บ้านลานทอง ตำบลบางกง อำเภอพรานกระต่ายครับ นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศรถสามล้อบรรทุก มองเห็นไหมครับ นี่ครับ นะ รถสามล้อน้อยครับผม เมื่อเช้ามาเที่ยวแล้วฮะ เมื่อเช้ามา 20 ลูก ตอนบ่ายมาอีก 30 ลูก เที่ยง ครับผม นะครับ นี่คือแปลงนานะครับ ด้านหลังผม แปลงนา เนื้อที่ไม่เยอะครับ เนื้อที่แค่ประมาณ 10 ไร่ครับผม ไม่เยอะเท่าไหร่ เอาไว้ทำนาข้าวนะฮะ เอาไว้เก็บเกี่ยวไว้สำหรับไว้หมูนะครับ ไว้กินครับ ตอนที่เราทุกข์ยากไม่มีตังค์ซื้อข้าว ครับผม ผมก็ห่างหายจากการทำนามา 30 กว่าปีครับ เมื่อที่ทิ้งช่วงมานะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มอายุก็เริ่มเยอะแล้วฮะ ตอนนี้ก็ล่อเข้าไป 55 ปีแล้วครับ ปีนี้ ครับผม ได้กลับมาทำนาอีกครั้งหนึ่ง ได้ทำสามหนแล้วนะครับ ปีนี้ปี 63 นี่อาจจะเป็นหนที่สี่นะฮะ ครับ ที่เริ่มทำมาครั้งนี้ฮะ ก็ ด้านหลังผมนี่ก็แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่ฮะแปลงนี้ประมาณ7 ไร่ได้ ก็ มันงามดีแปลงนี้ไม่ต้องใส่ขี้วัวครับ ครับผม ที่จะไปใส่ก็นู่นเลยฮะ แปลงด้านหลังผมไกลๆนู่นไกลๆนู่นเลยฮะ ไกลนู่นนะครับที่จะต้องใส่ ขี้วัวครับ นู่นเลยฮะที่ว่ามีเหมือนไฟไหม้นะดำๆนั่นนะครับ ครับผม ไปใส่ขี้วัว ร้อนมากเลยครับโอ้โห ต่างจังหวัดนี่ร้อนจริงๆฝนก็ไม่ตกเลยฮะ ตำหลักนี่วันนี้มัน22แล้วภายเดือนเมษาเนี่ย ไม่วันไหนวันหนึ่งฝนก็ต้องตกอันนี้ยังไม่ตกเลยครับ ร้อนมาก ครับผม ด้านหลังผมนี้เป็นป่าไม้เต็งรังนะฮะ เนื้อที่ประมาณ ส่วนของผมเนี่ยประมาณสัก3 ไร่ได้มั้ง ที่เป็นป่านะ ที่ว่าที่พ่อตาแบ่งให้ฮะ สำหรับพี่น้องทั้งหมดก็เยอะฮะเนี่ยนะทั้งนี่ของพี่น้องด้านเนี้ยด้านนี้ ของพี่น้องเยอะฮะ ก็เยอะ ก็ได้ป่าไม้เยอะ ป่านี่คือ ไม่ใช่นั่นนะฮะเรากำลังจะได้โฉนดแล้วครับ กำลังจะได้โฉนดแล้ว ก็ทางการบอกจะออกโฉนดให้ก็ยังไม่ได้เลยเราถือครองเอกสารสิทธิ์ทำมาหากินอยู่ครับ เขาเรียกใบพปท5ใช่ไหมพปท5นี่ก็คือ เกือบจะได้แล้วจริงมันต้องได้นานแล้วแต่นี่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น หรือยังไม่ได้เลยฮะยังไม่ได้เอกสารสิทธิ์ ยังไม่ได้ออกโฉนดฮะก็มา เหมือนจะมารังวัดรอบนึงแล้วฮะแต่ก็เงียบไป เดี๋ยวก็รอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ตามอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับผม ขอบันทึก ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับชาว เป็ดทุกท่านนะ ที่ ขอบคุณ อย่างยิ่งครับที่ให้ความกรุณาติดตาม ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับ ที่ลานทอง Channel นะฮะ ช่องของผมครับผมลานทอง Channel อันนี้คือเราไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมานะฮะ นี่ของผมโดยตรงเลยผมถ่ายทำผมเอง ครับผมให้พี่น้องชาวเพจเฟซ เรียกไปถูก ได้ ครับเรียนรู้วิถี ชาวไร่ชาวนาครับผม ผมก็ไปอยู่เมืองกรุงซะนานครับโอ้โหเอาเป็นว่า30กว่าปีเลยอ่ะเป็นคนกรุงเทพซะ30กว่าปีเลยครับ ก็นั่งออฟฟิศผูกไทเท่อะไรกันเคยนั่งมาแล้วฮะ ตอนนี้ก็ ปลดระวางแล้วครับผม เจ้านายเลิกจ้างแล้วครับตอนนี้ผมก็กลับมา พลิก ฟื้น ผืนดินบ้าน จะว่าบ้านเกิดก็ว่าได้ฮะก็ผมก็เกิดที่นี่กำแพงเพชรเนี่ยครับแต่ว่าคนละอำเภอ ก็ได้มาตามรอยพ่อครับผม ความฝันของผมคือบั้นปลายชีวิต คือตามรอยพ่อ อยู่แบบพอเพียงครับ เราไม่ดิ้นรนแล้วครับผมไม่ดิ้นรนแล้ว เอาแบบว่าพออยู่พอกินครับไม่ต้อง ไปขนขวายอะไรมากมายนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้จะทำไปตายไปก็เอาไปอะไรไปไม่ได้ ลูกเต้าก็จะสบายแล้วฮะคนโตก็ทำงานแล้วครับเรียนจบแล้ว เหลือแต่คนเล็กครับคนเล็กก็ยัง ไม่จบครับต้องรอให้เขาจบก่อนเขาเรียนวิศวะอยู่ ยังไม่จบก็ถ้าเขาจบเมื่อไหร่ผมก็ คงจะได้มาอยู่บ้านเต็มตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังไปไปมาๆอยู่ที่กรุงเทพกับบ้านที่ต่างจังหวัด ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะฮะ โควิด -19 โควิด -19 เนี่ยแหละโอ้โหทำให้ แย่มากๆเลยบอกตรงๆผมก็มา หยุดงานอยู่กรุงเทพก็เกือบเดือนแล้วนะที่เดือนมีนาไม่ได้ทำงาน ตอนนี้ผมก็หนีกลับมาตอน เมื่อวันที่1 เมษายนเนี่ยกลับมาที่ต่างจังหวัดก็มาโดนกักตัวซะ14 วันที่นี่ ก็ปลอดภัยครับไม่มีอะไรครับ ปลอดเชื้อครับ เพราะเราไม่ได้ไป ผมไม่ได้ไปที่สถานที่เสี่ยง นะครับก็ปลอดภัยครับครอบครัวก็ปลอดภัยก็โอเคครับมีความสุขเราไม่ต้องกังวล ช่วงกักตัว14 วันก็ แยกครับ แยกกันกินกันอยู่แยก ที่หลับที่นอนแยกกันหมดเลยอยู่ห่างกัน ครับผมก็เพื่อให้ครอบครัว แม่ยายผมก็ยังอยู่ฮะอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่อยู่ใกล้กันแล้วก็ แยกกันเพื่อความสบายใจนะฮะพอดีทางการเขาก็มาตรวจสอบอยู่เรื่อยคุณหมอประจำตำบลเขาก็มาเช็คอยู่เรื่อยครับแล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็เป็นห่วง ก็โชคดีนะครับเพราะว่าจังหวัดกำแพงเพชรของผมก็ เป็นจังหวัดที่ปลอดเชื้อฮะ เวลาเขาอ่านข่าวทีก็ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเลยเขาจะอ่านกำแพงเพชรก่อนเลยว่า กำแพงเพชรสีขาวเขาไม่มีเชื้อครับผมปลอดเชื้อ น่าภูมิใจนะครับชาวกำแพงเพชรทุกท่าน น่าภูมิใจครับอีกหลายๆจังหวัดนะที่ว่าปลอดเชื้อเลยไม่มี มาแพร่ผ่านครับผมก็ขอให้ โชคดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากครับ สำหรับชาวเพชรทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับกรุณากด ไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ ช่องลานทอง Channel ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับมือหนึ่งผมถือครับครับ